ถ้ามีพระเจ้าทำไม ปล่อยให้ฆ่ากันเอง
โอ้คำถามนี้ตอบไปหลายรอบแล้ว
ตอบก่อนจะ ตอบก่อน
ตอบไปหลายรอบแล้ว โอ้ย
วันนี้คงต้องตอบต่างศาสนิกอย่างเดียวแล้วแหละ
มันเหมือนสกิตไนท์อยู่นะไปกี่ที่ก็คำถามไม่ได้ว่าแตกต่างอะไรกันเยอะแต่ก็ต้องไปทั่วโลกอะตะเวนชี้แจงมันบ่งบอกว่า ยังมีความไม่เข้าใจอีกเยอะแยะ จริงๆถ้าหาใน YouTube ก็หาได้นะแต่ถ้าให้ไปบอกไปหาอย่างงี้คงไม่ไปมั้ง
งั้นต่อ
นะก็เลยต้องตอบอีกทีหนึ่งนะ พระผู้เป็นเจ้าสร้างมนุษย์มาฟังให้ดีนะครับ พระผู้เป็นเจ้าสร้างมนุษย์มา โลกนี้คือการทดสอบอัลลอฮ์บอกให้ทำใจเลย ตอบแบบคร่าวๆก่อนนะโลกนี้คือสนามสอบ เข้าใจคำว่าสนามสอบไหม อัลลอฮ์คอละกอลเมาตะวัลฮายะนี่อัลลอฮ์บอกไว้ไม่ใช่ผมมานั่งแต่งคำถามเองเพื่อให้ตอบได้ให้ดูให้มีเหตุผลไม่อัลลอฮ์ตอบไปแล้ว ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับพระเจ้าก็ต้องให้พระเจ้าเป็นผู้ตอบ ไม่ใช่ให้ผมตอบ เข้าใจนะถ้าอยากรู้เกี่ยวกับพระเจ้าก็ให้พระเจ้าเป็นผู้ตอบ นะครับ เวลาเรายกพระเจ้าเป็นผู้ตอบท่านก็บอก ผมไม่เชื่อว่ามาจากพระเจ้าที่คุณบอกก็พิสูจน์ที่บอกอยู่นี่พิสูจน์กุรอานว่ามาจากพระเจ้าทุกอย่างก็จบแล้ว
ครับ
นะ โลกนี้เปรียบเสมือนสนามสอบอัลลอฮีคอละกอลเมาตะวัลฮายะลิยับลูวะกุมอายุกุมอะห์ซะนุอามาลาความหมายโดยสรุปอัลลอฮ์สร้างความตายความเป็นมา ความเป็นคือให้มนุษย์มีชีวิตอยู่เนี่ย เพื่ออัลลอฮ์จะได้ทดสอบมนุษย์ว่ามนุษย์เนี่ย คนไหนมั่งได้จะมีการงานที่ดีที่สุดการงานที่ดีเยี่ยม อัลลอฮ์ให้ยื่นข้อสอบให้มันเหมือนอาจารย์ยื่นข้อสอบให้นักเรียนอ่ะ เพื่ออาจารย์จะได้รู้ว่าใครสอบตกสอบผ่าน ใครสอบตกสอบผ่าน นะครับและเวลาอัลลอฮ์ให้มนุษย์มาอยู่ในโลกนี้เปรียบเสมือนสนามสอบ พี่น้องเวลาอาจารย์ยื่นข้อสอบให้นักเรียนอ่ะ และปรากฏว่านักเรียนเปิดกระดาษมากระดาษเปล่าหมดเลยพี่น้องจะว่าไง นักเรียนก็จะบอกอาจารย์ไหนข้อสอบ อาจารย์บอกจะสอบผมแต่ยื่นกระดาษเปล่ามาไม่มีอะไรสักน้อยสักนิดเดียวแล้วไม่มีคำถามเลยเข้าใจไหม มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะทดสอบนักเรียนนะแต่ยื่นกระดาษเปล่าให้เอาไปข้อสอบ กระดาษเปล่าขาวจั๊วเลย ไม่มีอะไรเลย มันไร้สาระมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ไร้สาระไร้เหตุผล ถ้าอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะทดสอบมนุษย์อัลลอฮ์ก็จะต้องมีข้อสอบให้มนุษย์ครับ เข้าใจ แต่ต้องทำใจก่อนนะนี่คือสนามสอบนะแต่ถ้าสอบผ่านนี่รางวัลนะคือสวรรค์นะ สวรรค์นะรางวัลนะเนี่ย และหนึ่งในข้อสอบก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยแหละเป็นข้อสอบอย่างหนึ่ง และสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบคือสิ่งที่มาประสบกับมนุษย์ ความเจ็บป่วย สิ่งต่างๆที่เอาทุกอย่างที่มาประสบกับมนุษย์ไม่ว่าจะสิ่งนั้นจะมนุษย์จะปรารถนาไม่ปรารถนาจะทุกข์ระทมยากลำบากอะไรขนาดไหนก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบมนุษย์เป็นข้อสอบของมนุษย์แต่ละคนความจนก็เป็นสิ่งที่ทดสอบความรวยก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบ ความเจ็บไข้ได้ป่วยการพิการทุกชนิด อะไรต่ออะไรที่มาประสบกับมนุษย์เป็นข้อสอบข้อหนึ่งที่แต่ละคนจะได้รับ และข้อสอบของอัลลอฮ์ ก็ไม่เหมือนกันในมนุษย์แต่ละคน เหมือนมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนข้อสอบแต่ละปีก็ไม่เหมือนกัน ถูกไหม ข้อสอบแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันก็เหมือนกันอัลลอฮ์ออกข้อสอบให้มนุษย์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับอัลลอฮ์ทดสอบมนุษย์ ด้วยกับข้อสอบที่แตกต่างกัน มนุษย์สอบให้ผ่านก่อนแล้วกัน อีกประเด็นหนึ่งก็คือ อัลลอฮ์ให้มนุษย์มีอิสระเต็มที่ พี่น้องเข้าใจไหม อาจารย์ยื่นข้อสอบให้นักเรียน และอาจารย์สมมติเป็นข้อสอบกขคงนะกขคงหรือ A B C D อาจารย์ยื่นข้อสอบให้นักเรียนและอาจารย์บอกบังคับนักเรียนทุกคนต้องกาข้อ A ทุกข้อเลย100 ข้อเนี่ย ตกลงนี่อิสระไม่อิสระกขคงแต่อาจารย์เวลายื่นข้อสอบให้นักเรียนบังคับนักเรียนทุกคนต้องกากอไก่ทั้งหมดทั้ง100 ข้อ ตกลงนี่อิสระอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่การทดสอบอยู่ตรงไหน ไม่ใช่การทดสอบถ้าทดสอบต้องมีอิสระถูกไหมโดยอัตโนมัติโดยปริยาย เหมือนกันอัลลอฮ์ทดสอบมนุษย์อัลลอฮ์ให้อิสระมนุษย์จะทำดีทำชั่ว ตามสบายแต่ อัลลอฮ์ ให้ตัวแทนอัลลอฮ์มานะคือนบีหรือรอซูลเนี่ย และอัลลอฮ์มอบคู่มือการใช้ชีวิตคู่มือการใช้ชีวิตคือคัมภีร์อัลกุรอานมานะ อะไรดีอะไรชั่วอยู่ในนี้ อะไรดีอะไรชั่วอยู่ในคัมภีร์นี้ โดยศาสนทูตมุฮัมมัดมาอธิบายในรายละเอียดต่ออีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ของดีของได้บุญเนี่ยตามนี้นะไอ้ของได้บาปตามนี้นะชี้แจงหมดนะ อิสระเชิญตามสบาย อิสระ ข้อสอบมี100 ข้อมีข้อถูกทุกข้อกาข้อถูกให้ได้กันแล้วกันเชิญอิสระตามสบาย ปรากฏว่านักเรียนกาข้อผิดตกลงนี่ใครจะต้องถูกประณามใครจะต้องถูกตำหนินักเรียนหรืออาจารย์ ถูกไหมครับ เหมือนกันเวลาอัลลอฮ์ให้อิสระมนุษย์เนี่ยมันอัตโนมัติว่ามันก็จะมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งไปทำชั่ว อัตโนมัติอิสระเขาจะอิสระเสรีภาพไหมอิสระเสรีภาพอะนะ มันก็จะมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งไปทำชั่ว เมื่อมนุษย์ไปทำชั่ว อัลลอฮ์ก็จะคิดบัญชีในโลกหน้าอาจารย์ตรวจข้อสอบคือทำข้อสอบเสร็จก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะตรวจให้ ไม่ใช่อาจารย์เห็นนักเรียนทำข้อสอบกาข้อผิดอยู่ไปบอกนักเฮ้ยเธออย่ากาข้อนี้มันผิดเธออย่ากาข้อนี้มันผิดไปเที่ยวบอกตอนเขาทำข้อสอบอยู่ตกลงนี่มันจะข้อสอบไหม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโลกนี้เนี่ยเข้าใจคำว่าอัลลอฮ์ให้อิสระไหมพระเจ้าให้อิสระเข้าใจคำนี้ให้เยอะๆหน่อยเมื่อพระเจ้าให้อิสระ พระเจ้าก็ให้อิสระไงแล้วตอนไหนที่จะคิดบัญชี ที่จะคิด อันเนื่องจากมนุษย์มีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้และอัลลอฮ์ก็บอกว่าอันไหนดีอันไหนชั่ว และก็ตามสบายจะทำไงก็เชิญและอัลลอฮ์ก็จะคิดบัญชีบัญชีนี้คือโลกหน้าครับอัลลอฮ์คิดหมด อัลลอฮ์คิดหมดคิดแบบละเอียดสุดๆทุกคนจะได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรมเพราะฉะนั้นความยุติธรรมสูงสุดทุกเม็ดทุกหน่วยครบถ้วนอย่างสมบูรณ์คือความยุติธรรมที่จะมีในโลกหน้าที่อัลลอฮ์จะให้โลกนี้อาจจะไม่มีความยุติธรรมระหว่างมนุษย์เพราะมนุษย์อยู่ในสนามสอบ เพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์ให้ข้อสอบนักเรียนแล้วเนี่ยและอาจารย์ยังจะไปบอกนักเรียนที่กาข้อผิดเธออย่ากาข้อนี้มันผิดเธออย่ากาข้อนี้มันผิดเธออย่ากามันผิดไปกาข้อถูกสิมันจะเป็นข้อสอบตรงไหน เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเมื่อโลกนี้คือสนามสอบเมื่ออัลลอฮ์ให้อิสระกับมนุษย์และอัลลอฮ์ให้ตัวแทนอัลลอฮ์มาคือนบีหรือรอซูลมาบอกว่าอันไหนดีอันไหนชั่วให้คัมภีร์มาเป็นตัวชี้วัดเป็นตัว ชี้นำเป็นคัมภีร์ที่มนุษย์จะใช้ชีวิตตามนี้แล้วอัลลอฮ์ก็ให้อิสระเต็มที่เอาตามสบายเลยทำยังไงอยากทำเชิญ เนื่องด้วยอิสระของมนุษย์เนี่ยแหละครับจึงมีมนุษย์ไปทำชั่ว จึงมีมนุษย์ไปทำชั่ว นะครับและมนุษย์ที่ทำชั่วเข็นฆ่ากันเนี่ยไม่ใช่อัลลอฮ์ห้ามไม่ได้ เข้าใจไหมอัลลอฮ์ห้ามได้สบายแต่มันคือสนามสอบเข้าใจไหมมันคือสนามสอบ ถ้าอัลลอฮ์ห้ามคนทำชั่วไม่ให้ทำชั่วอัลลอฮ์ห้ามได้หมดและอะไรคือความหมายของการทดสอบล่ะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจคำว่าสนามสอบเข้าใจคำว่าอิสระที่พระเจ้าให้มนุษย์ในการเลือกไหมถ้าเข้าใจตรงนี้ก็จะเก็ต นะครับและท่านก็เข้าใจว่าโอ้มนุษย์ที่ถูกข่มขืนฆ่ากันทั่วโลกนู่นนี่นั่นสงครามมุสลิมถูกคนที่ไม่ใช่มุสลิมเข็นฆ่าโรฮิงญาพม่าโอ้ยทำไมพระเจ้าปล่อยให้มุสลิมถูกเข็นฆ่าอย่างนั้นอย่างนี้นั่นคือข้อสอบ นั่นคือบททดสอบ และในรายละเอียดก็มีเหตุผลอีกว่าทำไมเขาถูกแบบนั้นอันนี้ให้ตอบคร่าวๆคือนั่นคือข้อสอบนั่นคือบททดสอบ ที่ถ้าคุณสอบผ่านคุณได้รางวัลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ผมจึงยกตรรกะง่ายๆไงยกเหตุผลง่ายๆไง ถ้าพี่น้องเนี่ยมีคนมาเสนอให้พี่น้อง เอาไหม คุณไปวิ่งรอบสนาม ไปวิ่งรอบสนาม สัก5 รอบสนามฟุตบอล5 รอบ นะผมให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง คุณวิ่ง5 รอบผมให้เงินล้านหนึ่ง คุณไปวิ่งรอบสนามฟุตบอล5 รอบนะผมให้เวลาชั่วโมงหนึ่งเยอะมากชั่วโมงหนึ่งผมให้ล้านหนึ่งวิ่งเสร็จ ผมถามเลยว่าคนที่ได้ยินคำนี้เนี่ยข้อเสนอนี้เนี่ยจะมานั่งบอกไหม โอ้ยวิ่ง5 รอบก็เหนื่อยสิ มันก็โอ้โหเหงื่อมันก็ออกสิโอ้ยมันก็เมื่อยสิเขาจะคิดเขาจะหาเขาจะพูดแบบนี้ไหม เขาไม่สนเลยเฮ้ย10 ล้านเว้ย อุ้ยไปเลยเว้ยไม่สนแล้ว เข้าใจไหมเขาจะไม่สนอะไรที่มันเหนื่อยๆอะไรลบๆที่จะเกิดขึ้นกับการวิ่งอ่ะเขาจะมุ่งแต่รางวัลที่พระผู้เป็นเจ้าจะให้ที่มนุษย์จะให้10 ล้านแต่รางวัลที่อัลลอฮ์จะให้เนี่ยมันยิ่งกว่า10 ล้านเข้าสวรรค์บอกไงเพราะฉะนั้นบุคคลที่โดนทดสอบมากมากอัลลอฮ์ก็จะให้ผลตอบแทนให้รางวัลอัลลอฮ์ก็จะยกเขาสูงขึ้นในสวรรค์ คนที่ยิ่งถูกทดสอบมากเท่าไหร่พระเจ้าจะยกเขาให้สูงส่งมากขึ้นในสวรรค์เนื่องด้วยเหตุนี้ อย่าคิดนะครับคนดีจะไม่ถูกทดสอบเพราะอะไร เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ให้ทำใจเลย บุคคลที่จะได้รับการทดสอบมากที่สุดคือบรรดานบีและรอซูลนี่ คนที่อัลลอฮ์รักมากสุดเข้าสวรรค์ชั้นสูงสุดแต่นบีบอกบุคคลเหล่านี้แหละจะถูกพระเจ้าทดสอบมากสุด เห็นยังครับ เพราะฉะนั้นคนที่ถูกทดสอบมากที่สุดคือบุคคลที่เป็นนบีและรอซูลรองลงมาคือบุคคลที่คล้ายๆกับนบีและรอซูลรองลงมาคือบุคคลที่คล้ายๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้เข้าใจนะครับ จำเอาไว้มุสลิมเนี่ยมีสวรรค์ เป็นสิ่งที่ กระตุ้น การขับเคลื่อนของชีวิตมุสลิม มีสิ่งตอบแทนกระตุ้นเหมือนพนักงานที่ทำงานเนี่ยแหละครับ มีเงินเดือนกระตุ้นแต่ละวันที่ออกไปทำงานก็เงินเดือนกระตุ้นมีโบนัสกระตุ้นมีแรงกระตุ้นด้วยกับเงินเดือนนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์อัลลอฮ์ก็มีสวรรค์เป็นแรงกระตุ้นให้มนุษย์ได้ทำความดีกันนะครับ
ผมเสริมนิดหนึ่งนะครับคำถาม
อาจารย์เสริมเลยตามสบายเลยครับ
ที่ถามมาว่า พระเจ้าไม่มีจริงหรอกถ้ามีก็คง ไม่ปล่อยให้มนุษย์ฆ่ากัน พี่น้องครับ ถ้าผมจะพูดแบบนี้บ้างพี่น้องคิดว่ามันเป็นเหตุเป็นผลหรือเปล่าถ้าผมจะบอกว่าเหมือนกัน นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามแต่ไม่มีอยู่จริงหรอกถ้ามีอยู่จริงอ่ะสิงโตคงไม่ล่าม้าลายกิน พี่น้องก็จะตั้งคำถามว่ามันเกี่ยวอะไร เข้าใจไหม คือการที่ คนที่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงมุสลิมไม่ได้เชื่อนะคือมุสลิมเชื่อพระเจ้า มีจริงถ้าจะเรียกว่าพระเจ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในความหมายถูกบูชาก็องค์เดียวนี่แหละ นะครับแต่ผมเราจะบอกว่าถามกลับไปยังใครก็ได้ที่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงจะกี่องค์เลยก็ตามแต่ คือการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงเนี่ย หรือจะไม่มีเนี่ยมันไม่สามารถเอาการที่สิงโตไปล่าม้าลายมาเป็นตัวพิสูจน์ มันไม่เกี่ยวครับ เข้าใจไหมคือการที่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มีอำนาจเหนือ ชีวิตมนุษย์เนี่ยจะมีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงไม่ได้ดูที่การฆ่าไม่ได้ไปตั้งกฎว่า ถ้าสิงโตฆ่าม้าลาย ไม่มีละ ถ้ามีท่านต้องขวางให้ได้มันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่เหตุผลเหมือนกันมันก็เหมือนกันถ้าจะมาพูดว่า ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงเนี่ยนะครับไก่คงไม่กินไส้เดือนมันไม่ใช่เหตุผลไง คือมันไม่ใช่เหตุผลว่าไก่กินไส้เดือนเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง ถ้าถามต่อมันเป็นการที่ไก่ไปกินไส้เดือนเนี่ย มันพิสูจน์ได้ยังไงว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงแสดงว่าคุณไปตั้งเป้าหมายแล้วว่าถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงพระเจ้าต้องตามใจที่ข้าอยาก คือพระเจ้าต้องห้ามไก่กินไส้เดือน คือมันไม่มีเหตุผลไงมันไม่จำเป็นว่าพระเจ้าต้องตามคุณ เหมือนกันการที่มนุษย์ฆ่ากันมันไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์ว่าพระเจ้าไม่มี นะครับมันไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์ว่าพระเจ้าไม่มีแล้วถ้าผมมาพูดบ้างอ่ะ การที่มนุษย์ฆ่ากันเนี่ยแหละพิสูจน์พระเจ้ามี คือผมก็พูดลอยๆอย่างเงี้ย นึกออกไหมมันก็ลอยทั้งคู่ไงฉะนั้นจุดนี้ไม่ใช่จุดจะเอามาพิสูจน์ ย้ำนะครับจุดนี้ไม่ใช่จุดจะเอามาพิสูจน์คุณพูดว่ามนุษย์ฆ่ากันเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่าพระเจ้าไม่มีผมก็พูดได้เหมือนกันว่ามนุษย์ฆ่ากันเนี่ยหลักฐานพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงถ้าคุณถามผมว่ามันพิสูจน์ได้ยังไงว่าพระเจ้ามีอยู่จริงจากการมนุษย์ฆ่ากันผมก็ถามกลับกันแล้วมันพิสูจน์ได้ยังไงว่าพระเจ้าไม่มีการที่มนุษย์ฆ่ากัน คุณก็จะ ก็พิสูจน์ไม่ได้ก็แสดงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใช้พิสูจน์อาจารย์ชริฟก็บอกแล้วนะครับว่า จริงๆในคัมภีร์อัลกุรอาน พระเจ้าบอกว่าถ้าพระเจ้าเนี่ยจะทำให้มนุษย์ปราศจาก การขัดแย้งกันสู้รบกันเนี่ยพระเจ้าทำได้ แต่มนุษย์ก็จะไม่มีสิ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า free will คือไม่มีสิ่งที่มนุษย์เลือกได้ด้วยตัวของมนุษย์เอง มนุษย์ก็จะกลายเป็นเหมือนสัตว์ที่เลือกอะไรไม่ได้ แมวครับพี่น้อง แมวเนี่ยนะครับมันไม่มีการเลือก มันเลือกไม่ได้ในตัวของมันฉะนั้นมันจะไปกินซุปไก่ไม่ได้เพราะธรรมชาติมันถูกสร้างมาไม่ให้กินซุปไก่ นะครับไม่ให้กินปลา เข้าใจนะครับเพราะมันเลือกไม่ได้แต่มนุษย์เลือกได้เมื่อมนุษย์เลือกได้พระเจ้าก็บอก ว่าจงอย่าฆ่า อย่างอธรรม พระเจ้าก็บอกแต่ถ้ามนุษย์เลือกที่จะฆ่าอย่างอธรรมนั่นคือความเป็นมนุษย์ที่มีสิทธิ์เลือก และต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เลือกก็เนี่ยโลกนี้คือการสอบ นี่แหละคือข้อพิสูจน์พระเจ้ามีอยู่จริงมันไม่ได้เกี่ยวว่าฆ่าไม่ฆ่าเลยไม่ใช่ นะครับ ฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นความเข้าใจผิดอย่างมากของต่างศาสนิกและขอเตือนเลยนะครับว่าชอบเอาอะไรแบบเนี้ยที่มันไม่ใช่ตัวเงื่อนไขมาพิสูจน์ บ้านเมืองเรามีการฆ่ากันทุกวันไหมครับมีตำรวจไม่มีอยู่จริง โรงพักไม่มีหรอกถ้ามีก็คงไม่ฆ่ามันไม่ใช่ตำรวจมันมี ฆ่าก็ส่วนฆ่า เข้าใจไหมครับ แบบนั้นแหละที่กำลังจะบอก นะครับหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ